Thai Asia 3308 request intersection Echo for departure.
Thai Asia 3308 intersection Echo approved taxi via
Thai Asia 3308 descend 3200 feet, clear ILS approach, runway 32.
Clear to land caution taxi Alpha until Echo now work in process.
โอ้ถ้าคุณพี่จะพูดเยอะขนาดนี้เอามาทั้ง NOTAM เลยก็ได้นะครับคุณพี่ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับผมบันนี่อีกเช่นเคย ก็เดี๋ยวสำหรับ flight ในวันนี้นะครับผมเราจะทำการบินจากสนามบินดอนเมือง ไปยังสนามบินพิษณุโลกกันนะครับ โดยจะใช้ตัว Fenix Airbus A320-200 เนาะก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะเดี๋ยวเรามา pre-flight กันเลยดีกว่า วันนี้ก็จะมีในส่วนของ Bangkok Approach กับ Bangkok Control มาเป็น ATC ที่จะออนไลน์ให้ผมในวันนี้นะ แล้วก็ Bangkok Control ของเราในวันนี้นะครับก็เป็นบุคคลคนหนึ่งนะครับที่เขาค่อนข้างที่จะสมจริงเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคนนี้เขาจะเป็นใครนะสำหรับความสูงที่เราจะใช้บินในวันนี้ก็จะเป็นความสูงที่ Flight Level 240 หรือ 24,000นั่นเอง ในส่วนของเลข Flight Number ครับเป็นไทยเอเชีย 3308 นะครับ Cost Index 19 ใส่ไป SID ขาออกในวันนี้ครับเราจะใช้เป็นตาคลี 3 Alpha Departure เนาะ Runway 21 Right แล้วก็สำหรับในการลงจอดในวันนี้ครับเราจะใช้เป็น ILS Runway 32 via p e p r y นะครับ ก็เดี๋ยวไปข้างบนแล้วหอ ATC เขาจะสั่ง direct อะไรอีกทีก็ว่ากันไป ในส่วนของ init B นะครับ เราก็จะใส่ไปเลยตามที่ payload มันให้มาเนาะอันนี้ก็ import มาจาก SimBrief อีกเช่นเคย 54.4/30.9 นะครับ แล้วก็ในส่วนของน้ำมันเนาะวันนี้เราเอาน้ำมันไปทั้งหมด 5.0 ตันนะครับ หรือว่าประมาณ 5,000 กิโลนั่นแหละว่าง่ายๆเนาะโอเค ก็กรอกประมาณนี้แล้วกันไม่ต้องเอาอะไรให้มันวนวนเวอร์มากเนาะอ่ะแล้วก็ตรงนี้ปรับเป็น constraint เนาะแล้วก็ปรับ range ลงมาเป็น 10 initial climb ดอนเมือง 8,000 feet ตอนนี้เราก็เปิด fuel pump เลยครับนะ ตอนนี้ผู้โดยสารน่าจะกำลังขึ้นเครื่องมาอยู่ ก็ตอนนี้มีในส่วนของ Bangkok Approach กับ Bangkok Control ออนไลน์ก็เดี๋ยวเราทำการติดต่อแล้วขอ clearance เขากันเลยครับ Bangkok Approach Thai Asia 3308 สวัสดีครับ
Thai Asia 3308 Bangkok Approach สวัสดีครับ
Thai Asia 3308 Airbus A320 Gate 56 Request clearance to พิษณุโลก Flight Level 240.
Thai Asia 3308 clear to พิษณุโลกครับ Expect flight level 220 via Traki 3 Alpha runway 21 right initial climb 8,000 feet squawk 3022.
Clear to พิษณุโลก via ตาคลี 3 Alpha Runway 21 right Initial climb 8,000 feet Squawk 3022 Thai Asia 3308.
Thai Asia 3308 read back is correct QNH 1010.
QNH 1010 Thai Asia 3308 เราขอ clearance เสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็เดี๋ยวผมมาเตรียมตัว pushback กันเลยดีกว่านะคือผมเพิ่งลบ add-on ของ Flight Sim 2020 ใหม่หมดเลยนะแล้วก็ยังไม่ได้ลง GSX ใหม่ด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ในการ pushback ผมจะใช้ของในส่วนของตัว Toolbar pushback แล้วกันนะครับท่านผู้ชมอ่ะต่อรอเลยครับ Thai Asia 3308 ready request for push and start.
Thai Asia 3308 push back and start up approved facing north on Bravo.
Pushback and startup approved face north on Bravo Thai Asia 3308 โอเค ตอนนี้ตัว Toolbar pushback ก็กำลังถอยให้เราเนาะ ก็ face north on Bravo ใช่ปะเราก็จะถอยไปตรงนู้นก่อนแล้วก็ให้มันเทียบกับตัวเส้น taxiway ที่มันอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมเนาะแล้วเราก็ค่อยต่อไปตรงนู้นนะ เพื่อมาหยุดอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็หันหน้าไปฝั่งนู้นเออนั่นแหละเขาเรียกว่า face north on Bravo เนาะเป็นตัว S เป็นตัว S ตอนนี้เราก็ถอยมาได้สักระยะหนึ่งแล้วเนาะก็ใกล้จะถึงเส้น taxiway Bravo ละเดี๋ยวเรา start engine number 2 กันเลยนะผมเดี๋ยวเรามา start เครื่องยนต์กันเลย Engine 2 available ครับ Start Engine number 1 ครับ Start เครื่องยนต์ด้านซ้ายต่อเลยเดี๋ยวเราปิดแท็บ pushback ตรงนี้ไปแล้วกันเนาะไม่น่าได้ใช้ละ วันนี้เราบินตอนกลางคืนเนาะเออบรรยากาศก็อาจจะแตกต่างไปจากคลิปก่อนๆหน่อย คลิปก่อนๆคือเราจะบินตอนกลางวันกันใช่ปะอ่ะเดี๋ยวเราขอแท็กซี่กันเลยนะครับผม Thai Asia 3308 request taxi.
Thai Asia 3308 taxi holding point runway 21 right via Bravo Kilo Charlie and Delta.
Taxi to Holding Point Runway 21 right via Taxiway Bravo Kilo Charlie Delta Thai Asia 3308 ก็เดี๋ยวแท็กซี่ผ่านเส้น Bravo Kilo Charlie แล้วก็ Delta นะครับผมไปกันเลย อันนี้คือผมเปิดไฟ taxi light แล้วใช่ไหมนี่ทำไมไฟ taxi light มันยังดูมืดมืดมัวมัวมนมนๆอยู่เลยอะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะลองขอ ATC ขึ้นจาก Intersection Echo ดูครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ATC เขาจะอนุญาตไหมเนาะ Thai Asia 3308 request Intersection Echo for departure.
Thai Asia 3308 intersection Echo approved taxi via Charlie and Echo.
Intersection Echo Approved Taxi via Charlie Echo Hold Short 21 right Thai Asia 3308 ATC ก็อนุญาตให้เราขึ้นผ่านตัว Taxiway Echo ได้เนาะในส่วนของระยะทางวิ่งมันก็จะลดลงมาหน่อยเหลือประมาณ 3,200 3,300 กว่าๆประมาณนั้น Cabin crew be seated for take off. Thai Asia 3308 ready for departure.
Thai Asia 3308 wind 030 degree 6 knot runway 21 right clear for takeoff.
Clear for takeoff runway 21 right Thai Asia 3308. Manflex 68 SRS runway auto thrust blue 100 knot นี่เครื่องเราอย่างเร็วอ่ะท่านผู้ชมคือแบบแป๊บเดียวถึง 100 น็อตละ V1 rotate ครับ นี่เราเจอ tailwind 6 น็อตแน่ท่านผู้ชม Positive Climb Gear Up จอ PFD อย่างสว่างเลย สงสัยน่าจะยังลดแสงสว่างไม่พอ เดี๋ยวเปิด Auto Pilot ก่อน เดี๋ยวค่อยกลับไปลดนะ เพราะมันสว่างซะจ้าเชียร์เนี่ยท่านผู้ชม Thai Asia 3308 Airborne ครับ 1000 feet for 8000 Tango 3 Alpha Departure Pack 1 on
Thai Asia 3308 Bangkok approach identify climb flight level 220 cancel all restriction.
เปิดแอร์ให้ผู้ โดยสาร Climb flight level 220 cancel restriction Thai Asia 3308 เปิดแพ็ก2ครับนะ เราเปิดแอร์ให้ผู้โดยสารด้วยจะได้ไม่เหมือนครั้งที่แล้วเนาะที่เราลืมเปิดแอร์ให้ผู้โดยสารเฮ้ยดูฝั่งนี้นะฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่ไปเป็นทางด่วนวิภาวดีรังสิตนะครับผมใครอยู่แถวนี้น่าจะรู้ดีเนาะแล้วก็ตรงนั้นเป็นสนามบินดอนเมืองที่เราเพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้นะในส่วนของถ้าเกิดไปด้านหลังอีกนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นพวกแบบอะไรอะฟิวเจอร์พาร์คเซียรังสิตเนาะแล้วก็จะเป็นในส่วนของรังสิตถ้าเกิดเราหันไปทางกระจกด้านขวานี่เอ้ยด้านซ้ายของเราก็จะเป็นใจกลางเมืองกรุงเทพนะบอกเลยว่าตอนกลางคืนนะครับ ภาพก็สวยไม่แพ้กันเลยนะผมไม่แพ้กับตอนกลางวันเลยนะคือบอกเลยว่าเกมเขาทำภาพออกมาสวยจัดๆเลยอะท่านผู้ชม อยากจะรู้จริงๆว่า 2024 ที่กำลังจะออกปีหน้าเนี่ย ภาพมันจะสวยสักแค่ไหนกันเชียว หรือว่าจะเป็นการแค่แบบ remaster ปรับแต่งอะไรเล็กๆน้อยๆเราก็ต้องมาดูกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขอ ATC ดูว่าผมอยากจะ direct Tango มาดูกันว่า ATC เขาจะให้หรือเปล่านะ Thai Asia 3308 request direct to Tango.
Thai Asia 3308 Roger, direct to Tango.
Direct to Tango Thai Asia 3308 ครับครับ ATC อนุญาตให้เราบิน shortcut นะผมก็คือบินลัดนั่นแหละว่าง่ายๆเนาะ flight time เวลาที่ใช้ในการบินของเราก็จะสั้นลงด้วยเราก็จะถึงพิษณุโลกเร็วขึ้นนั่นเองPassing 11,000 คำนะ QNH set เป็น Standard Flight Level 111เซตตรงนี้ด้วยผมไม่ลืมแล้วนะท่านผู้ชมเนี่ย ผมชอบโดนแซวตลอดเลยว่าชอบลืมปรับอันนี้เป็น Standard นะ คือจะทิ้งไว้ตลอดเลยอะทิ้งมันไว้เป็นแบบ local QNH อะ
Thai Asia 3308 contact Bangkok Control 128.1 สวัสดีครับ
Contact Bangkok Control 128.1 สวัสดีครับ Thai Asia 3301 Correction Thai Asia 3308 Bangkok Control Thai Asia 3308 สวัสดีครับ Climbing Flight Level 220 Direct to Tango.
ไทยเอเชีย 3308 Bangkok Control สวัสดีครับ Continue climb flight level 220 present position direct to ภูกัน
Climbing Flight Level 220 Direct to ภูกัน Thai Asia 3308 ATC สั่งผมให้ direct พู่กันนะครับ ซึ่งพู่กันนะครับสำหรับที่พิษณุโลกเนาะจะเป็นจุด intermediate fix เอาง่ายๆ จุดที่จะมา establish localizer นั่นแหละนะฮะเอาแบบง่ายๆสุดเลย ก็สำหรับตอนนี้นะครับ น่าจะไม่มีอะไรเป็นพิเศษเนาะเดี๋ยวก็กลับมาเจอกันอีกทีตอนใกล้ถึง top descent ครับผม เจอกันครับ โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็ใกล้จะถึง Top of Descent แล้วเนาะก็ระหว่างทางมันไม่มีคอนเทนต์อะไรเลย เพราะว่าเนื่องจากว่าช่วงนี้เว็บไอมันล่มเนาะคนก็เลยบินน้อยลง บวกกับวันนี้มันเป็นวันพุธด้วย หลายคนน่าจะกลับมาจากบ้านทำงานเหนื่อยๆก็น่าจะพักผ่อนกันแหละ ก็เดี๋ยวเรามา descend เครื่องกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเราขอ ATC descend เลยเนาะ Bangkok Control Thai Asia 3308 request descent
Thai Asia 3308 descend flight level 130.
Descending flight level 130 Thai Asia 3308 ไปครับนะ ความสูง 13,000 Descend flight level 130 นี่เลยภูกันอยู่ข้างหน้าเราแล้วนะครับผมคือเป็น flight ที่แบบแป๊บเดียวเองนะ ดูดิ ผมเพิ่งบินไปแค่ 20 นาทีเองนะผมตีเป็นเลขกลมๆก็ 20 นาที flight นี้คือแบบเป็น flight ที่สั้นมากนะครับผม วันนี้คือแบบผมไม่ได้บิด speed อะไรนะ อันนี้เป็นแบบ speed ที่เครื่องมันให้มาตาม cost index ที่ผมใส่ลงไปเลยนะ 300 น็อต ตอนนี้ ATC คาดว่านะครับผมว่า ATC เขาน่าจะให้เราลงในส่วนของ ILS Approach Runway 32 นะครับ ก็จะใช้วิธีการร่อนลงจอดแบบ ILS นะ ตอนนี้เราใกล้ถึง Flight Level 130 แล้วเนาะก็เดี๋ยวขอ descend ต่อเลยแล้วกันนะครับ Thai Asia 3308 request further descent
Thai Asia 3308 descend 7,000 feet, QNH 1011, expect ILS approach runway 32.
Descending 7,000 feet QNH 1011 expect ILS approach runway 32 Thai Asia 3308 QNH นะผม1011 runway 32 ในการลงจอดนะครับผมเป็นแบบ ILS เนาะตอนนี้speed เราก็อยู่ประมาณ 290 280 นะประมาณนี้เวลา descend ก็เป็น speed ปกติของเราเลย ตอนนี้ก็จะผ่าน 10,000 feet แล้วเนาะก็เปิด landing light ครับผมนะ เปิดในส่วนของ landing light แล้วก็ seat belt นะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะลงสู่ท่าอากาศยานปลายทางแล้วนะผมก็ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านรัดสายเข็มขัดที่นั่งเก็บโต๊ะหน้าที่นั่งและเปิดม่านหน้าต่างนะครับ Thai Asia 3308 approaching 7,000 request further descent.
Thai Asia 3308 descend 3,200 feet, clear ILS approach runway 32.
Descending 3,200 feet, clear ILS approach runway 32 Thai Asia 3308 เฮ้ยท่านผู้ชมดูดิ ไฟ landing light มันส่องเมฆแล้วคือแบบมันมีแสงแบบสะท้อนกลับมาด้วย เอ้ยสมจริงนะเนี่ย เดี๋ยวกาง speed brake แง้ม speed brake ออกมานิดนึง Approach arm ครับ AP2 Rockstar GS Speed check ครับ Flap 2 วันนี้ท่า approach ออกแปลกๆนิดนึง
Thai Asia 3308 contact พิษณุโลก Tower 118.9 สวัสดีครับ
Contact Tower 118.9 เนี่ย สวัสดีครับ Thai Asia 3308 พิษณุโลก Tower Thai Asia 3308 สวัสดีครับ ILS Approach Runway 32
ไทยเชีย 3308 Tower สวัสดีครับ Information Delta Runway 32 Wind 140 degree 4 knot clear to land Caution taxi Alpha until Echo now work in process.
Clear to land runway 32 Thai Asia 3308 โอ้ถ้าคุณพี่จะพูดเยอะขนาดนี้เอามาทั้ง NOTAM เลยก็ได้นะครับคุณพี่ Speed 160 ลงมาเลยนะครับผม เดี๋ยวจะเร็วเกิน Gear down flap 3 ครับ ใกล้ถึง Final Approach Point ละ Runway turn off on ครับ Nose light take off Spoiler arm Cabin crew please be seated for landing พอเราผ่านไอ้เมฆข้างหลังนี่ปุ๊บนี่คือออกมาทีคือวิวสวยเลยนะครับดูดิ ข้างซ้ายผมน่าจะเป็นตัวเมืองปะหรือว่าข้างหน้าผมอันนี้ไม่แน่ใจเนาะแต่คือแบบไฟมันมีหลากสีอะท่านผู้ชมเนี่ยอันนี้สีฟ้าสีเขียว สีขาวอะไรอย่างเงี้ย PAPI light อยู่ด้านขวาด้วย เอออย่างนี้สีค่อยคาวอกสมชื่อหน่อย 1000 check stabilize 100 above ครับ autopilot off continue เอ๊ะ อะไรขึ้นสีแดงนี่ ใจคอไม่ดี นี่นิ่มๆไป สปอยเลอร์แต่ว่า center เบี้ยวเหมือนเดิมนะครับผม Reverse Green Decel เดี๋ยวเรา backtrack runway 14 นะครับ
Thai Asia 3308 backtrack runway 14 vacate on taxiway Foxtrot.
Backtracking runway 14 vacate on taxiway Foxtrot Thai Asia 3308 เอ๊ะ taxiway Foxtrot อยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้โห คือผมต้องแท็กซี่จากรันเวย์14 จากฟากเนี้ย ไปฟากนู้นที่อยู่รันเวย์32เลยเหรอ โอ้โห ตาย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 แท็กซี่กันนานแน่นอน โอ้ มีเครื่องกำลังจะมา establish localizer ผมต้องรีบ vacate ให้เขาละเนี่ยเมื่อกี้มันอยู่ตรงนู้นนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นปะใน cursor ผมอะเข้ามาใกล้เรื่อยๆแล้วเนี่ย เขาใกล้เราหรือเราใกล้เขา โอเคเลี้ยวเข้ารันเวย์นะ ปิด landing light ปิด strobe Thai Asia 3308 runway vacated on taxiway Foxtrot.
Thai Asia 3308 stand off choice via Foxtrot India.
Taxi to stand of choice via taxiway Foxtrot India Thai Asia 3308 Stand of choice เหรอครับงั้นผมเอา stand ด้านหน้านี่เลยแล้วกันนะครับผม มีงวงช้างให้จอดไม่จอดนะครับเนี่ยเอา stand ด้านหน้านี่เลยครับนะ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิป full flight ในคืนนี้เนาะเห็นหลายๆ คนชอบคอนเทนต์แบบนี้ผมเลยจัดให้มาอีกสักคลิปหนึ่ง ก็สำหรับใครที่หลงเข้ามาดูแล้วก็เป็นคนดูใหม่นะครับ แล้วเกิดชอบแนว Flight Sim เหมือนกับผมนะครับ ก็อย่าลืมที่จะกด Subscribe นะครับผมถ้ากด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาด live stream หรือคลิปใหม่ๆจากช่องผมนะครับ ก็สำหรับคืนนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ คลิปหน้าจะเป็นอะไรโปรดติดตามรับชมได้ครับสำหรับคืนนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ